สวัสดีค่ะ กุ้งฟอร์ดอิซึมค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมแปร์ค่ะ ฟอร์ดอีซึมค่ะ ฟอร์ดแกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะกุ้งกับแอมนะคะก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะซึ่งเป็น ฟอร์ดที่มียอดขายนะคะอันดับหนึ่งมา 5 ปีซ้อนแล้วนะคะ
5 สมัยซ้อนเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับตัวเจ้าเรนเจอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเรนเจอร์นะคะ หัวเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยพบกันมากสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะจัดแต่งเต็มขนาดนี้นะคะ พี่กุ้งคะเป็นยังไงบ้างคะรถคันนี้
รถคันนี้แต่งเต็มมากเลยนะคะแล้วก็ นอกจากตัวสมรรถนะของเขาที่จะมีความสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าเน้นลุยนะคะลูกค้าก็เลยให้ยกสูงขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็
เรายกถึง 5 นิ้วด้วยกันเลยนะคะเจ้าตัวนี้
ใช่แล้วก็เพิ่มตัวดุดันนะคะด้วยกันชนหน้าแฮมเมอร์
แฮมเมอร์เลยค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันกับน้องแอมนะคะซึ่งมันจะมีที่ลูกค้าถามมานะคะ
และ ค่ะ ก็พี่กุ้งคะมีลูกค้านะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ จะสามารถขับรถเจ้ารุ่นนี้ได้ไหมคะพี่กุ้ง
บอกได้เลยนะคะว่า Ford Ranger ของเรานะคะพวงมาลัยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงแบบไฟฟ้า
ว้าว
ผู้หญิงนะคะตัวเล็กๆก็ขับ Ford ได้นะคะขับกระบะได้นะคะอย่างเช่น
งั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยใช่ไหมคะกับเจ้ารถ่ตัวนี้เพราะพวงมาลัยเราเขาผ่อนแรงให้กับทุกท่านเลยนะคะ
ใช
ไม่ว่าเล็กตัวใหญ่ขับได้โฉบเฉี่ยวสบายเลยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าลูกค้านะคะไม่เชื่อไม่มั่นใจนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะกุ้งแต่อาจจะไม่ตัวไม่เล็กเท่าไหร่จะขับให้ลูกค้าดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูพวงมาลัยด้านในกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอย่างที่กุ้งบอกว่าผู้หญิง ใครว่าขับกระบะไม่ได้ อย่างที่บอกนะคะคือจุดเด่นของพวงมาลัยนะคะของ Ford นะคะมันจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้าซึ่งมันจะเบานะคะถ้าเราขับใน ความเร็วที่ไม่เกิน60นะคะพวงมาลัยมันจะเบาขับง่ายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราขับเร็วขึ้นเรื่อยๆพวงมาลัยมันก็จะเริ่มหน่วงนะคะมันจะทำให้การบังคับมันจะ บังคับได้ดีนะคะเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวกุ้งจะเริ่ม ลองขับให้ลูกค้าดูนะคะ ค่ะ พวงมาลัยนะคะอย่างที่บอกก็จะ ขับมือเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าพวงมาลัยมันจะเบามาก เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นตอนขึ้นนะคะ เวลาหมุนพวงมาลัยหมุนมือเดียวก็ได้นะคะเห็นไหมคะพวงมาลัย จะค่อนข้างที่จะขับง่ายอย่างที่บอกนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่า พวงมาลัยจะหนักแล้วก็จะบังคับรถยากรถของฟอร์ดเราทุกคันนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้าหมดเลย นะคะ ซึ่งจะทำให้ขับ ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชาย ที่เพิ่งหัดขับรถ
เท่าที่พี่กุ้งอะค่ะได้ทำให้รู้จักกับตัวรถคันนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และวิธีใช้งานนะคะของเจ้าพวงมาลัยของรุ่นนี้นะคะ ก็คุณผู้ชมนะคะก็ได้รับรู้รับทราบแล้วนะคะว่ามันใช้งานได้อย่างง่ายดายมากเลยค่ะทีนี้นะคะถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะทดสอบนะคะในการขับขี่นะคะ เราสามารถนะคะมาที่ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีได้นะคะ และติดต่อที่แอมแปร์และติดต่อที่พี่กุ้งนะคะ ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวกุ้งนะคะก็จะมีนะคะพวก รายละเอียดต่างๆนะคะใต้คลิป
ข้างล่างนะคะใต้ภาพที่เราได้คุยกันนะวันนี้ค่ะ
<laughs> ใต้คลิปนะคะค่ะวันนี้นะคะกุ้งกับน้องแอมนะคะก็ขออนุญาตนะคะ จบการ
รีวิว
present เนาะในตัวของรถคันนี้พวงมาลัยคันนี้ให้นะคะ
รถคันนี้เนาะ
ค่ะน้องแอมมีอะไรฝาก ท้ายกับคลิปไหม
ก็น้องแอมนะคะน้องแอมแปรกับพี่กุ้งนะคะก็ขอฝากนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้ติดตามผลงานแอมแปรและกุ้งนะคะไว้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ ทุกแคมเปญนะคะเราพร้อมจบนะคะโทรมานะคะหรือไลน์มานะคะติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะเรายินดี ดันทุกเคสนะคะจบทุกเคสให้คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ